เอ้ยตัวอะไรเนี่ย
สู้มัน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 กิกกี้กิกกี้สู้มันไปมาจากไหนกันวะเนี่ย
โอ้กิกกี้โอ้ตายแต่กิกกี้
มันมาจากไหนกันวะโอเคโอเคอุ้ยแต่มันมาแล้วแต่ผมยังไม่มีเลยไอ้เจ้า
เนาะ
โอเคนะครับนะขอกลับที่ทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็ขอสู่เกมไหมครับอีกแล้วครับผมเย้ นะครับผมก็วันนี้นะครับกลับมากับเกม Minecraft แค่นี้เลยอยู่กับพี่ม่อนสองท่านนั่นเองเย้
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
เย้
อุ้ยอันนี้มันคืออะไรเนี่ย
ครับผม
lucky block
ใช่ซึ่งวันนี้นะครับผมเราจะมาแข่งกันเปิด Lucky Block นั่นเองนะครับผมซึ่ง Lucky Block ในวันนี้นั่นคือ Lucky Block Mask Rider นั่นเอง
อุ้ยมีคนฮองโกปะเนี่ย
ไม่มี
ต้องผ่อนพูดเหรอเนาะ
<laughs>
มันไม่มีมัน OG นะเว้ยกติกาในวันนี้นะครับก็คือว่าเราจะแบ่งกันเป็น3คะแนนนะครับก็คือ1คะแนนจะได้จากใครที่ตายน้อยสุดนะครับอีก1คะแนนนะครับจะได้จากใครที่ถึงเส้นชัยก่อนและ1คะแนนสุดท้ายนะครับจะได้จากการ battle กันในรอบสุดท้ายนะครับแล้วก็มาวัดกันว่าใครจะเป็นอันดับ1ของ Lucky Block Mask Rider นี้นะครับ
นี่โอเคเลยครับผมนะนั่นแหละฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยโอ้โห Lucky Block นี่คือยาวมากนะประมาณ80กว่ากล่องได้นะ
โหเยอะจังอ่ะโอเค
โอเคฮะ พร้อมยังฮะ
พร้อมแล้วอ่ะเอ็งเปิดก่อนเลย
โอเค ไปบอกแล้วไปเลยโอเคเปิดกันเลยปึ๊บ
มันเปิดได้เลยอ่ะ ใช่มาแต่เอ้า อันนี้อะไรไข่มังกรมาไงอ่ะ
นี่ คือมีเยอะมากพี่
โอเค
ไป
อ๋อมี spawner มันมีแอนวิวนี่อะไร
ยาวๆนะฮะ ถูก คือโอกาสที่จะได้เข็มขัดนี่ก็ไม่ได้ง่ายเลยนะยากอยู่เหมือนกันนะแต่ว่ามีเข็มขัดแทบทุกตัวแน่นอน
โอ้โห
โอเค
ไอ้ตัง
โอ้โห ดวงพี่มันไม่ดีไงดวงพี่ไม่ดีเอาอะไรคิดไป
เออว่ะ โอ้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 ปลาไปเนี่ยโอ้
โอเคอุ้ยได้แล้ว
เฮ้ยกูได้ไปแล้ว ไอ้ดัง
เฮ้ย อุ้ยอยากได้บ้าง
เออ
อะไรอุ้ยเดี๋ยว สวยครับสวยครับสวยครับ
มา ไซโคลนโจก้าโอ้ขอบคุณเฮ้ยเดี๋ยวนะ
ไปต่อไปต่อไปต่อวันนี้อุ้ย skeleton
ไปตายของตกปะเนี่ยตังไปตายของตกปะเนี่ย
ไม่ตกไม่ตกพี่ไม่ตกไม่ตกเฮ้ยพี่เป็นจ็อกเกอร์พี่เพิ่งตายดิ
โอเคไม่ตกไม่ตกเนาะ เฮ้ยกูเป็น double ทำไมกูตายง่ายอย่างวะน้องอุ้ยมีนี่ด้วยอะไรอะ
อะไรพี่อุ้ย
อะปิ้ว
ไป
ไม่มีแล้ว
ต่อไปต่อเดี๋ยวผมยังไม่ได้เลยอ่ะทำไมไม่ได้บ้างวะไปต่อครับผมตัวนี้เฮ้ยพี่บอลมันมากี้
โอเคโอเคโอเค ไม่ใช่กูได้แต่ double นะ เอออะไรอะไรอ๋อกูช่วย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 อยู่ไปเลยไปเลยไปเลยเอ้ย
นี่พาพี่โดน โอเคสวยพี่สวยพี่
Rider Kick มา
ไม่บีไม่บีพี่ไม่บี
มันต้องมีปุ่มเว้ยเฮ้ย
โอเคอุ้ย
ปุ่ม อุ้ยพี่ได้อันอื่นมาแล้วว่ะเข็มขัดอื่นนะน้อง
โอ้ยพี่ได้แหละอ๋อคิบ้าอ่ะถือเข็มขัดได้
กดอะไรวะ เอาดินะเอ้ย
นี่ไง
โอ้คิบะ
นี่ โอ้โคตรเท่อะไรวะทำไมผมไม่เห็นได้เลยวะ
โคตรเท่อะ ปะนะเอ้ยกูได้อีกแล้ว
เฮ้ย
ไอ้ตัง
อะไรอะ
กรีดกรีดกรีด
กรีดอะไรวะที่ผมว่าไม่ใช่ละพี่โกงไม่ได้ทำไมผมไม่เห็นได้สักอันเลยเดี๋ยวนี่วู
กรีด ไม่ได้ เออ
อะไรนะแมกนัม
แม็กนัมมา
กับบูส
เออ
เฮ้ยเมื่อไหร่ผมจะได้มั้งวะ
น่า แล้วก็
นี่
นี่แม็กนัม
โอเคอุ้ยเอ้าถ้าเกิดว่า
อุ้ยตัวอะไรอ่ะ
ผมเปิดหมดแล้วผมไม่ได้
เอ้ยตัวอะไรเนี่ย
สู้มัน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 กิกกี้กิกกี้สู้มันไปมาจากไหนกันวะเนี่ย
โอ้กิกกี้โอ้กูตายแต่กิกกี้
มันมาจากไหนกันวะเปิดต่อแล้วนะ
ทำไมกิกกี้มันเยอะจังอ่ะ
มาอันนี้มันน่าจะเกิดเองพี่โอเคอุ้ยแต่มันมาแล้วแล้วผมยังไม่มีเลยไอ้เจ้าโอ้โห
เนาะ
เดี๋ยว
เอ็งใส่บอลเลยบ้างเนี่ยทำไมมันมีอะไรเต็มหมดเลยอะน้อง
คือโลกไรเดอร์ก็อย่างเงี้ยแหละพี่
โอเค
วุ่นวาย
โอเคมันโลกไรเดอร์เนาะวุ่นวายเนาะ
อะไรเลยโอ้โหดูแล้วมันตามไปขบวนเลยมันตามไปขบวน
โอ้ยมันตามกะ
พี่แปลงร่างสู้มาแล้วโอเคเดี๋ยวนี้ผมสู้โอ้โหได้แล้วได้โอ้
โอ้โอ้ ไอ้กูไป double แล้วกูชอบตัวนี้สุดแล้วนับความผิดของแกไปซะไอ้โง่
โอเควันนี้ผมได้โอแล้วได้โอแล้วมาแปลงเลยแล้วนี่ได้โอ้โหไม่ตามไปขบวน
นี่กู double ปลอมปะเนี่ย
แต่ไปแล้วก็อันนี้ผมช่วยพี่เองผมช่วยพี่ดึกแปลงร่าง
ไหน เฮ้ย
มาแล้วโอ๊ตนี่มา
มา สุดยอด
นี่
ยอดเพลงประกอบ
โอเคอุ้ยโหแม่งเดี๋ยวนะถ้าเอาชื่อมันไทยท่าไงเนี่ยลืมต่
ตีมันตีมันดิ โอ้ โอ้เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยกูได้นี่มาเหมือนกันกูได้โอ๊ตมาเหมือนกันนี่
อ เฮ้ยอะไร เอ้ย โอ้
ถ้าโชว์ป่ะมาไอ้น้อง
มันเยอะจังโอเคไปต่อแล้วไปต่อนะนี่
โอ้
โอเค
มา
ผมสู้เกี้ยวนะตอนนี้
เป็นชี้ก็ได้
มาคิดมีโหดป่ะไม่แน่ใจแต่ผมโอ๊ตกันนะนี่วันนี้มาฟาดอ่ะโอเค ผมไทยอะ
ข้างหลังโคตรนัว monster มันเยอะจัดอะ
โอ้ตัวนั้นมันโคตรนัวมากพี่โอเคมาไปกันต่อพี่ไปต่อโอเคเปิดต่อแล้วกันนะ เดี๋ยวอุ้ยได้โล่มาเอามาทำไมเนี่ย
เฮ้ยมันก็อาจใช้ประโยชน์ได้เว้ยโลอะ
ใช้ได้ประโยชน์ได้อยู่
เองต้องคิดในแง่ดี
โอเคผมเปิดต่อแล้วปุ๊บโอเคอู้นี่ได้กาบูเอ้ยเดี๋ยว
เอ้ยพีเตอร์ แล้วแกบอกมันไม่มีอาหารให้กูเลย
มันมีพี่แต่ว่าเราแค่เปิดเองไม่ได้ใช่อะ
เอามึงโดนแมงมาคิวตายค่ะโอ้กาบู
โอเคไปล่างก่อน นี่
แปลงมา
ไปล่างกาบู
ไหนไรเดอร์สับขนมมัน
ต้องรออีกหมุนแปลงร่าง
ไหนไรเดอร์สับขนมหมุนดิหมุนดิ
กดอะไรนะเอากดหน้านี
เอ่ อ
มาแล้ว
ไอ้ไรเดอร์สับขนม
นี่อุ้ยแต่แอนิเมชันสวยจริง
ไรเดอร์สไลด์
มา
เออสวยสวยไม่ใช่มาสวยโอ้
แล้วพี่มาแล้วพี่โอเค
หลุมกับดักโอ้
โอ้พี่ไปโคตรเร็วเลยเปิดเร็วจัง
ไอ้กูได้เลย
เดี๋ยวไปต่อผม
กู ได้หมวกหัวใครมาไม่รู้เตะ
ได้ซุปเห็ด โอ้โหได้ขยะเยอะมากนะฮะเดี๋ยวไปต่ออย่าเยอะจริง
ขยะเยอะขยะเยอะจริงขยะเยอะจริง
โคตรเยอะ
ของแต่ละอย่าง
ไหนเอาต่อมาปุ๊บอันนี้ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวอุ้ยได้ชิบิกิมาด้วยเก็บไปก่อนแล้วกัน
อุ้ย เฮ้ย
ชิบิกิ
กูอยากได้ฮิบิกิกูอยากได้ฮิบิกิ
มันมีอยู่พี่ไปหา
ไป รู้ไหมว่าพี่บุรีฮิบิกิทุกวันทุกคืนอ่ะ
วันนี้ทำไมมันโหดนะเว้ย
แค่หลับ กูบุรีมาแล้ว แค่กูนอนอยู่กูยังบุรีฮิบิกิได้เลยอ่ะ
โหดนะเว้ยอุ้ย ได้จีโอก็มาเริ่มมาแล้วเว้ย
ไม่อ๋อ จิโอธรรมดาก็ไม่ได้เก่งจิโอธรรมดาไม่ได้เก่ง
ที่ดูราชากันแล้วอ้าว
เปิด
ไปต่อครับผมไปต่อไม่ค่อยมีอะไรเลย
โอ้ได้อาหารเต็มเลย อาหารมันไม่ค่อยมีอะไรเลยอ่ะมันดูแบบ
โอเคอุ้ยได้คุกะด้วยคุกะ
เฮ้ยคู่กากเอ้ยอยากได้คู่กากอยากเป็นคู่กาก
โอเคโอ้โห ดูพี่อยากได้หลายอันนึงเลยนะ
อยากได้รุ่นเก่าๆอ่ะรุ่น
โอ
ใหม่ไม่ค่อยได้ดู
เคถือว่าแข็งอยู่กาบุแข็งอยู่นะไม่ได้เลยตอนนี้พี่ไหนอู้เร็วโคตรเร็ว
พี่ไปแล้วน้องพี่ตายแล้ว
ไป โหแล้วสะพานขาดด้วยระเบิดไปแล้วนะแต่ว่าผมลืมไปว่าพอมันเป็นกาบุแบบมันหิวตลอดเวลาเว้ยมันตะกะนะเปลี่ยนตัวดีกว่าโอเคผมเป็น
ซีไปแล้ว
GO แล้วกันเชื่อมั่นใน GO เว้ย
เฮ้ยโอ้ของแต่ละอย่างโอ้
นี่แปลงร่างเลย กดไป ราชาแกเวลาไหมพี่นี่มาหมุน
ไปแปลงร่างแล้วเหรอไหน ไหนโอ้ยหมุนหมุนหมุนนานจีโอ
นี่ไง นี่ราชาแกเวลาจงสรรเสริญแปลงร่าง ก็คือ
คุณตี้
โคตรเท่อะจริง
น่า
นี่ไปลุยต่อลุยต่อ
เท่จริงเท่จริงจีโอเท่
ลุยต่อพี่ไม่ค่อยเร็วไปแล้วผมไปแล้วยาวๆยาวอุ้ยอันนี้อะไร
โอ้ โอ้ โอ้ทำไม
ดาบเอง
แต่ละอย่างแต่ละอย่างมึงได้กูได้แต่อะไรเนี่ย
พี่ก็ได้ขัดเยอะอยู่นะแต่มีแทบทุกตัวนะเข็มขัดนะครับผมนะบอกมาเลยมีแทบทุกตัวเลยนะ
โอ้
เก็บไว้ได้กระบุดอะเดี๋ยวแล้วกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
โอ้ โอ้ทุกตัวไม่เห็นมีเลย
เย้ เออ
โอ้
creeper creeper ก็ลงไป
เฮ้ยมึงให้อะไรมาเนี่ยไม่มีเลย
creeper ไป creeper ไปตึ๊บโอเคไม่มีอะไรอุ้ยได้ริวคีด้วยริวคี
โอ้
ริวคีก็มาริวคี
โอ้ โอ้กูได้ขี้บ่ายแล้วมาทำไมเนี่ย
ริวคีมาโอเคอุ้ยผมเดี๋ยว
เอ้ย
ทูมอน
ตัวเนี่ย
บิวพี่ น่าจะมาเริ่มบิวนะ
อืม พี่เปิดครบแล้วอ่ะตอนนี้พี่เปิดครบแล้วน้องแค่นั้นแหละ
เดี๋ยว เอ้ย โคตรไว
ตัง ไม่มีอะไรเลยคือทั้งหมดกูอ่ะดีที่สุดก็แม็กไอ้นี่นี่แหละกรีดนี่แหละนะ
โอเคพี่ คิดอ่ะไม่มีตัวอื่นเลยเหรอ
เออไม่มีเลยอ่ะมีที่เหลือเป็นตัวอะไรตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะเนี่ย แล้วมันก็ไม่นี่ก็ได้มึงรอดูเนี่ย
เออคิดว่า ไม่เป็นไรพี่ได้อยู่
เนี่ยย่า
นี่อุ้ย ยังไง
นี่
นี่ทำให้ตาย
ยังไง อันตีเออแต่มันใช้แล้วมันดีเลยโคตรนานเลย
ก็เท่ <laughs> ก็เล็ง
โก้เลย
ให้โดดนะโอเคเอางี้เราสู้สักแบบแล้วสองสามไฟแล้วกันเดี๋ยวให้แบบเปลี่ยนตัวมันจะได้แบบเท่าเทียมนะ
สองไฟก็ได้สองไฟก็ได้ มาตัวแรกตัวแรกพร้อมยังพี่ขอใช้
เดี๋ยวผมขอเคลียร์ก่อนเคลียร์ของก่อนของแบบเต็มตัวเยอะหมดเลยนะ
เองอยากใช้อะไรก่อนอ่ะพี่
มาผมใช้ GO เลยผมใช้
มีสี่ตัว
GO ก่อนเลย
เจียวก่อนเลยเหรอ ขอ
ผมเชื่อมั่นเว้ย
แค่คิบะคิบะก็พอแล้ว
เชื่อมั่นเว้ย โอเคมาพร้อมแล้ว
มาถ้าเกิดพร้อมแล้วเริ่ม
3 2 1เริ่มโอเคเดี๋ยวนี้มาอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ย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 มานี่โอ้ยเฮ้ยพี่เตะโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวโดน
อะไร อะไร เฮ้ยเอ้า ไอ้จนเลยไม่คิกไอ้ดอก
ไอ้ เฮ้ยได้ไงวะผมไม่ได้เลยคิดกันเลย
เรียบร้อย เออตื้อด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 ื้อ
เออไม่ออนให้ก่อนไงออนให้ก่อนออนให้ก่อน
โอเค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 มาตัวที่สองตัวที่สองก็ได้
โอเคอ่ะเปลี่ยนตัวเลยเปลี่ยนตัวเลยตัวสอง
ตัวเป็นตัวอ่ะพี่ไม่ได้คิดบาทแล้วพี่ไม่ได้คิดบาทแล้ว
เถียตัวอะไรดีวะอ่ะลูคีแล้วกันเอาลูคีได้นี่แต่งร่างมาเดี๋ยว
ไอตัวไอไรเดอร์ที่ไม่ขับมอเตอร์ไซค์ชนกูไม่นับเป็นไรเดอร์หรอกวะบ้า
บุรีไปละนี่มา จับเพิ่น
ไอพวกติดขับมอเตอร์ไซค์มาพร้อมยัง
หมัดใช้หมัดต่อหมัดไว้หมัดต่อหมัดโอเค
มาถ้าเกิดพร้อมแล้วก็มาเลย
พอแล้วสามเราดึงไปดึงเรียกนี่ก่อนเรียกอาวุธมาก่อน
เมื่อกี้มันไม่ไพ่เหรอ
มานี่ไงมีไพ่มาแล้วนี่หมัดเพลิงเดินหมัดเพลิง
อ๋อนี่ไงไพ่มาแล้วเนี่ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย
หมัดเพลิงไปอุ้ยเจ็บอยู่นะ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 แต่
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนี่มังกรมามังกรมามังกรมา นี่มานี่ อุ้ย
โอ้ย
อ้าว
อ้าวตายคู่
ต่อเอาใหม่ก็ได้พี่เอาใหม่ก็ได้เมื่อกี้ผมน่าจะกดผิดมันก็เลย
โอเค โอเคโอเคโอเคได้มา
โอเคเอาไปเอาไปต่อเลยต่อเลยต่อเลย
ถ้าพร้อมก็มาถ้าพร้อมก็มา
อะไรพี่จะใช้อะตรงตีอะตรงตีอะตรงตีไม่โดนไม่โดนมาผมเผด็จศึกเลยกัน
ไหนเอ้ย ไอ้ เฮ้ยไอ้โคโจก้ามึง
เผด็จศึกเลยกันโดนแน่ มานี่
อันติกูเฉยเนี่ย
มานี่ ขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยกูไม่เห็นเตะเลยมังกรมาแล้ว
ขึ้นมาแล้วเอ้ยโดนปะวะ โดนแน่เอ้ย ไอ้ไอ้ไอ้เดี๋ยว
<laughs> เอ้า จะมาโดนได้ไงอ่ะโง่
โอ้โหแล้วผมตกด้วย
ไอ้เกมอ้าวแล้วมึงอยู่ไหนเนี่ยมึงลงมา
ล่วงไปแล้ว
ไอ้เด็กแว้น
โอเคผมอีกตัวหนึ่งนะเดี๋ยวผมเคลียร์กันอีกตัวหนึ่ง
เราตัวท้ายเหรอ
ตัวท้ายแล้วโอ้ตัวท้ายผมพอดีเลยเอ้ยมันมีโอ๊ตกับคูกะว่ะอะไรดีมา
เอ็งใช้คูกากเหรอ
ไอ้ผมใช้โอ๊ตแล้วกันให้โอ๊ตแล้วกันนะขอโทษแฟนคลับคูกะด้วยนี่
เฮ้ย ไม่ใช่โอ๊ตอ่ะงั้นก็มาส่งคูกากมาอยากได้คูกาก
ได้อ่ะพี่เอาไปเลยพี่ไปเลย
ไม่อยากใช้กรีดอ่ะ
นี่โคตรเท่
มันเช็คฟอร์มเลยวะ มันมีฟอร์มที่ฟอร์มเดียว
มีแค่ฟอร์มนี้ฟอร์มเดียวพี่ไม่
จริงปะเนี่ย ดักกันฟอร์มมือไหนคูกากมันไม่มีฟอร์มมือกูฟอร์มนี้ก็ได้กูเป็น shining
นี่แปลงเลย เดี๋ยวเจอพี่มา
ไหนชาโชป่ะ
นี่
เจอกับเปกัสซัสฟอร์มกูหน่อยมาเลย
โอเคได้พอแล้ว3 2 1ไปนี่มาแล้วบูบลีนแยกมาแล้ว
ไรเดอร์
เอ้ยเดี๋ยวมาแล้วโอ้ยอุ้ยจะ ไม่มีมันไม่มีเลยดิโตดไม่มีอันติโอ้ยมีว่ะหนึ่ง
ไรเดอร์
นี่โดนแล้วเดี๋ยว นี่โอ้ไม่โดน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 ดูคุณดาวก่อนคุณดาวก่อน ไอ้เหี้ยติคุณดาวอ่ะติคุณดาวเอ้ย โอ้ย
คูกาก
เกิน ไม่เกินกดไม่โดน
ไปนี่ไปเลยไปเลย
โอ้โหมันโคตรอ่อนอ่ะไม่เป็นไรพี่มาเดี๋ยวผมโชว์
อุ้ย
นี่แมงนัมบูท รีโวฟด้วยมาหนึ่งนี่ มาไหนกะโอดจริงไหม จะได้ เฮ้ยมาไม่โดน
เฮ้ยนี่นะ
โหดแท้ว่ะ
หมัด5 ตัน
ยอมพี่ยอมโอ้โหนี่คนละรุ่นเลยนะนี่แบบคนละรุ่นเลยนะเพื่อมวยคนละหมัดนะครับผมก็โอเคเรียบร้อยพี่อ่ะผมยอมแพ้ก็ได้โอ้โหพี่ตัวพี่
อันนี้คดีนะถ้าอยากชนะเป็นนำไปเอาอากิโตะมาก็สู้กูได้
โอ้โหโคตรสุด นะครับผมก็โอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะโอเคยอมให้มอนแล้วกันนะครับผมก็โอ้โห อย่าไม่หยุดดิ
มันชอบเตะมา
โอเคผมก็สวัสดีนะผมก็เมสซี่กับคุณพี่มอนขอลาไปก่อนนะครับผมชอบอะไรอยู่ก็ไลค์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมโอเคไว้เจอกันพระหน้าสวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีผม บายเย่ เย่